สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์พ้อชีวิต เกิดอะไรขึ้น เพื่อนดาราแห่ถามเกิดอะไรขึ้นหลังดาราสาวโพสต์ตัดพ้อชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ทำเอาเพื่อนๆดาราแห่เป็นห่วงหลังนางเอกจากจากวงวงละครมากสีเดียปริสา ไม่รู้ว่าเธอไปเจออะไรมาถึงได้โพสต์ข้อความตัดพ้อชีวิต โดยล่าสุดเดียปริสาโพสต์ลงอินสตาแกรมว่าชีวิตคนมันยิ่งกว่าละครอีก เล่นละครมาเกือบ สี่สิบ เรื่องเชื่อไหมบางเรื่องที่บทดราม่าเยอะๆ ยังคิดเลยว่าอะไรจะขนาดนั้น แต่วันนี้รู้ซึ้งเลยว่ามันมีเกิดในชีวิตจริง ซึ่งหลังจากโพสต์ข้อความดังกล่าวก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น ทำให้คนในวงการบันเทิงเข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ